สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสหรือโยแวร์ครับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนคงสนุกสนานกับแอปมือถือที่ใช้แต่งภาพด้วยข้อความเด็ดๆขำๆ ที่ชื่อว่า Ticker นะครับแหมใช้ไปใช้มาก็อยากจะเห็นหน้าค่าตาของคนคิดคนทำใช่ไหมครับ งั้นเราไปติดตามกันเลยครับในช่วงเยี่ยม เยี่ยมวันนี้มาบุกออฟฟิศขนาดย่อมใจกลางกรุงของบริษัท Absolute Play ต้นตำรับ Ticker หัวหน้าทีมเขายืนรออยู่แล้วครับ
ครับสวัสดีครับผมอ๋อง Absolute Play นะครับวันนี้ได้เปิดบ้านต้อนรับทีมงานของ MCOT.net นะครับเพื่อที่จะมาชมหลังบ้านของทีมงานที่ทำเรื่องของแอป Ticker ครับผมนะครับ มารู้จักกับท่านแรกเลยนะครับ ชื่อน้องคิงนะครับน้องคิงแนะนำตัวเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อคิงนะครับ นวพันธ์อารามพิบูลกิจครับ เป็นSenior Developer นะครับ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Ticker นะครับ ก็เป็นผู้พัฒนาระบบแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม Android นะครับ
สวัสดีครับทิติกรจากสุราครับ โนครับทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์เขียน iPhone ครับ
ชื่อนิค่ะนันทิกาอินทรประสาทค่ะ ทำหน้าที่กราฟิกค่ะ
อันนี้เป็น
ก็อันนี้เป็นที่กำลังจะออกนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ
ครับผม
มาเยี่ยมถึงบ้านก็เลยได้แอบดูคำใหม่ที่เขาจะใส่เข้าไปใน
นี่ค่ะ บอกตรง Thailand Only ค่ะ
แอปเวอร์ชันใหม่เป็นพิเศษสำหรับผู้ชม MCOT.net ครับ โปรแกรมเมอร์ 2 คนกราฟิก 1 คนและหัวหน้า รวมเป็น 4 ทีมงานหลักที่ใช้เวลาเดือนครึ่งทำให้ Ticker ย้ายจากท้ายรถ 10 ล้อออกมาเขย่าวงการมือถือครับ เอ๊ะ เขาเอาคำกันมาจากไหนนะ
อย่างแรกเลยนะครับเราก็ใช้วิธีการช่วยๆกันคิดก่อนช่วยๆกันหาก่อนว่า คำที่เขาฮิตๆกันแล้วก็เป็นที่นิยมเนี่ยมันมีอะไรหรือว่าทุกคนไปผ่านท้ายรถ10ล้อมาไปขับตามดูซิว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นคำไหนกันบ้างนะครับเราก็ list รวบรวมมาได้ประมาณเท่าไหร่น้องครับพันเกือบพันคำครับผม เราก็จะเห็นว่าคำเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยมากรองกันว่าอ้าวคำไหนมาโหวตว่าคำไหนที่เราชอบคำไหนที่เราโดนเราก็ค่อยคัดออกมาครับ
ในเรื่องการหารายได้ต่อไปอาจจะเป็น tie-in โฆษณาแฝง หรือการขายสติกเกอร์แบบ in-app แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยครับ เพราะไม่คาดว่าจะฮอตฮิตข้ามคืนกันขนาดนี้ ส่วนแอป Ticker เวอร์ชั่นใหม่ๆที่กำลังจะออกมา รับรองสนุกกว่าเดิมแน่นอน
มาถึงตรงนี้เนี่ยพวกเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำแอปพลิเคชันดีๆสนุกๆให้กับคนไทยได้เล่นกันนะครับมีความสุขกันทุกคน
สุดท้ายพี่อ๋อง CIO Absolute Play ก็ยังให้กำลังใจมาถึงคนเขียนแอปชาวไทยทุกคนดังนี้ครับ
สู้ๆครับทุกคนมีโอกาสทุกคนมี เป้าหมายทุกคนมีความหวังนะครับถ้าเราคิดแล้วลงมือทำให้เร็วนะครับโอกาสเป็นของเราทุกคนครับผมความสำเร็จเป็นของเราทุกคน
ถึงตอนนี้ Ticker มีผู้โหลดแอปไปใช้แล้วกว่าล้านครั้งนะครับ หลังจากเปิดตัวเมื่อวันที่ 17 เมษายน ส่วนเว็บ thaiware.com เว็บดาวน์โหลดชื่อดังของไทยก็บอกว่าแอป Ticker เนี่ยทำลายสถิติการโหลดสูงสุดนับตั้งแต่เปิดเว็บมา 10 กว่าปีเลยนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้คนทำแอปไทยตื่นตัวกระชุ่มกระชวยกันขึ้นมาละครับ งานนี้ ช่วงนี้ข่าวไอทีให้ติดตามกับน้องแปบในพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ คู่รักคู่นี้กำลังทดสอบ Funderwear ค่ะ เป็นนวัตกรรม underwear หรือชุดชั้นในใหม่ล่าสุดจากผู้ผลิตถุงยางอนามัยรายใหญ่ของโลกค่ะ ชุดชั้นในที่เห็นนี้มีระบบไร้สาย สามารถสั่งให้สั่นได้ผ่านมือถือ ที่สำคัญยังให้อีกคนที่อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า เปิดแอปส่งสัมผัสรักออนไลน์มาได้ด้วย แต่ถ้าเขาคนนั้นไปทำมือถือหายแล้วก็ไม่อยากคิด CEO ของ WhatsApp แอปแชทดังระดับโลกออกมาคุยโอว่าตอนนี้มีผู้ใช้งานจริงถึงเดือนละ 200 ล้านคนมากกว่า Twitter และมีการรับส่งข้อความเข้าออก 20 ล้านต่อวันมากกว่า Facebook ซะอีก และยังยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีโฆษณา แต่จะขอเก็บค่าแชทปีละ 1 ดอลลาร์ก็พอ ชาวไทย โอเคไหมคะ
MCOT.net ไปเยี่ยมคนไทยคนเก่งมาแล้วหลายคนนะครับ ไปค้นดูย้อนหลังนะครับ พิมพ์คำว่า MCOT แล้วก็เยี่ยมใน YouTube ครับ ส่งท้ายด้วย ไอทีเด็ด เช่นเคยครับ สวัสดีครับ ถ้ายังทำใจไม่ได้หรือตุ้มตุ้มต่อมต่อมกับราคาทอง โหลดแอปนี้ไปตื่นเต้นกันแบบพกพาได้ผ่านมือถือครับ แอป Siam Gold นอกจากจะรายงานราคาทองกันสดๆแล้ว ยังมีให้ลองเล่นเกมลงทุนซื้อทองกันจริงๆด้วยครับ มีทั้งบน iOS และ Android